大家好กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราชื่อมีคำศัพท์เรื่องใหม่มาบอกเด็กๆด้วยค่ะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอาหารและผลไม้ค่ะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่า食物和水果食物和水果แปลว่าอาหารและผลไม้ค่ะ คำศัพท์บทนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้รู้ว่าอาหาร ยกตัวอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวพูดเป็นภาษาจีนยังไง ผลไม้ ยกตัวอย่างเช่นสตรอเบอรี่พูดเป็นภาษาจีนยังไงค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะ เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันดีกว่าค่ะ เรามาดูคำศัพท์ผลไม้กันก่อนค่ะ ภาษาจีนนะคะพูดว่า水果水果水果ผลไม้ค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ นั่นก็คือคำว่าแอปเปิลค่ะ แอปเปิลนะคะในภาษาจีนออกเสียงว่า苹果苹果苹果แอปเปิลค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือกล้วยค่ะ กล้วยในภาษาจีนออกเสียงว่า香蕉香蕉香蕉กล้วยค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่พูดเป็นภาษาจีนได้ว่า草莓草莓草莓สตรอเบอรี่ค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือองุ่นค่ะ องุ่นพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า葡萄葡萄葡萄องุ่นค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือแตงโมค่ะ แตงโมออกเสียงภาษาจีนว่า西瓜西瓜西瓜แตงโมค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่ามะม่วงค่ะ มะม่วงในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าหมางกัวหมางกัวหมางกัวมะม่วงค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือส้มค่ะ ส้มในภาษาจีนออกเสียงว่า橘子橘子橘子ส้มค่ะ คำศัพท์คำสุดท้ายของหมวดผลไม้นะคะ นั่นก็คือลูกท้อค่ะ หรือว่าพีชนั่นเอง พูดเป็นภาษาจีนได้ว่าเถาจื่อเถาจื่อเถาจื่อลูกท้อหรือว่าลูกพีชนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูหมวดของอาหารกันบ้างนะคะ อาหารภาษาจีนพูดว่า食物食物食物อาหารค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวพูดเป็นภาษาจีนได้ว่าเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวก๋วยเตี๋ยวค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าเกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าเจียวจื้อเจียวจื้อ เจียวจื้อเกี๊ยวค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือซุกี้หรือหม้อไฟนั่นเองค่ะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่าหัวกัวหัวกัวหัวกัวซุกี้หรือหม้อไฟค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าซาลาเปานั่นเองซาลาเปาออกเสียงเป็นภาษาจีนได้ว่าเปาจื่อ เปาจื่อ เปาจื่อซาลาเปานั่นเองค่ะ
คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่าข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดนะคะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่า炒饭炒饭炒饭ข้าวผัดค่ะ
คำศัพท์คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือขนมเค้กหรือเค้กนะคะ พูดเป็นภาษาจีนได้ว่าต้านเกา ต้านเกา ต้านเกาเค้กหรือขนมเค้กนั่นเองค่ะ และคำศัพท์คำสุดท้ายของหมวดอาหารนะคะ นั่นก็คือคำว่าไอติมค่ะ ภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าปิ้งฉีหลิน ปิ้งฉีหลิน ปิ้งฉีหลิน ไอติมนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเหล่าชื่อมีประโยคน่ารู้มาบอกเด็กๆด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆอยากจะพูดว่าฉันอยากจะกินจุดๆๆๆนะคะ จุดๆเหล่าชื่อก็ไว้ให้เด็กๆเติมนะคะ ว่าเด็กๆอยากจะกินอะไร เราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า我想吃我想吃我想吃ฉันอยากจะกินจุดๆๆๆเราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า我想吃面条我想吃面条我想吃面条ฉันอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวนั่นเองค่ะ ประโยคน่ารู้อันต่อไปนะคะ นั่นก็คือเป็นประโยคคำถามกับประโยคคำตอบค่ะ ถ้าเราอยากจะไปถามคนอื่นนะคะ หรือถามเพื่อนๆว่าคุณชอบกินอะไรนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า你喜欢吃什么你喜欢吃什么你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไรคะคำว่า我นะคะ แปลว่าฉัน喜欢ชอบ吃กิน และ什么แปลว่าอะไรนั่นเองค่ะ ประโยคคำตอบนะคะ เขาถามเรามาแล้วว่าคุณชอบกินอะไร เราก็จะตอบว่าฉันชอบกินจุดๆๆพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า
我喜欢吃我喜欢吃我喜欢吃ฉันชอบกินจุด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 เราไปดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ฉันชอบกินแอปเปิลและซาลาเปา เราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า我喜欢吃苹果和包子我喜欢吃苹果和包子我喜欢吃苹果和包子แปลว่า ฉันชอบกินแอปเปิลและซาลาเปาค่ะคำว่า我คือฉันนะคะ和แปลว่าและค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ คำศัพท์อาทิตย์นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์เก่าๆที่เหล่าชือเคยสอนด้วยนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เหล่าชือต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย 再见。